สวัสดี เอฟ ซี บ้านสวนแฟนฟินค่ะ สวัสดีวันวันหลังสงกรานต์นะคะ หลังสงกรานต์ก็คือเราจะมาอัปเดตราคาไม้ที่ร้านใบละพันการ์เด้นกันเลยโดยเจ๊ก้อยนะคะ พอดีว่าสะดุดตาที่น้องเฟิร์น นี่ค่ะ น้องเฟิร์นหลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์กันเลยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวไปตามหาเจ้าของร้านกันก่อน เจ๊ก้อยสวัสดีค่ะเจ๊ก้อย อ่า
ค่ะ เอฟ ซ
มานี่มานี่มาให้
ี
เอฟ ซี หายคิดถึงกันหน่อยสงกรานต์ไปเที่ยวไหนมาเนาะ
สงกรานต์สงกรานต์อยู่ที่พื้นที่โคราชนี่แหละค่ะ
<laughs> อ่า เนี่ยฝนเห็นฝนเห็นเฟิร์นห้อยอยู่เนี่ยเจ๊ก้อยเขาเรียกเฟิร์นอะไรนี่นะ
อันนี้ชายผ้าสีดาปีกผีเสื้อค่ะ
ชายผ้าสีดาปีกผีเสื้อว้าวชื่อยาวเลยแต่แต่ชื่อเพราะเนาะ
ค่ะ ปีก ปีกผีเสื้อ
นี่นะคะ
ค่ะ
จับได้ใช่ไหม
สัมผัสได้ค่ะ
เออสัมผัสได้แต่ว่าจะเป็นขนนุ่มๆไหมจะเหมือนเหมือนกำมะหยี่เนาะเหมือนกำมะหยี่เนาะ
รอรอค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ เหมือนคนนุ่มๆค่ะคนนุ่มๆ
เออเนี่ย
ค่ะ
สินค้าแปลกใหม่ทุกคนหลังสงกรานต์พอโผล่มาใบละพันการ์เด้นอ้าวมีน้องเฟิร์นมาเยอะแยะเลย
แต่รอรอรอหัวเขาขึ้น สีเขียวขึ้นคุมนะคะ ขึ้นคุม
อ๋อจะขึ้นคุมใช่ไหมถ้าเขาคุมเขาจะสวยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าอันนี้
อันนี้คือยัง baby อยู่
อันนี้บ้านสวนแฟนฟินมาถ่ายช้าไป อันนี้ติดจองหมดแล้ว
อ๋อ
ค่ะ บ้านสวนแฟนฟินมาถ่ายช้าไป
ใช่ไหมคะที่ที่นี่อย่างนี้ขายเท่าไหร่
อ่า จริงๆ แม่ค้าขายอยู่
จ้ะ เอาพิเศษพิเศษเลยนะจัดให้ฝนหน่อย
อ่าพิเศษ ค่ะ คือคือมันยังไม่ขึ้นหัวใช่ไหมคะแม่ค้าส่งต่อที่หัวละเจ็ดสิบบาท
จ้า เจ็ดสิบบาทว้าวราคาดีมาก
ค่ะเจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาท
เจ๊ก้อยราคาดีนะคะทุกคน ฝนเห็นเขาขายเป็นร้อยนะแล้วไอ้เป็นร้อยนะเอาโต๊ะโคราชเลย
เจ็ดสิบบาท ใช่ค่ะ อ่าคือเจ็ด เจ็ดสิบบาทนี่คือ
หลักร้อยเลยนะ
ให้ให้ลูกค้าขาประจำนะคะตัวขาประจ
อันอันนี้เจ๊ก้อยรวมส่งให้ยังนี่
ำรวมส่งค่ะ
รวมส่งอีกต่างหาก
รวมเพราะว่าเพราะว่าลูกค้าเหมาหมด
อ๋อ
เรารวมส่งให้ไปเลยแต่ว่าลูกค้าจะมารับเอง
เอาแล้วถ้า
ค่ะ
เอฟ ซี ฝน เอฟ ซี บ้านสวนแฟนฟินอยากได้เพิ่มเติมยังไงแบบไหนหาให้ได้ไหมล่ะทีเนี้ย
ถ้า อ๋อให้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 ทักเข้ามาเลยค่ะ แต่ว่ารอนิดนึงเดี๋ยวหาให้ค่ะ
อ่า โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวฝนทิ้งเบอร์โทรเจ๊ก้อยไว้เด้อ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วตัวนี้จะเป็นสายม่านใต้นะคะ
จ้ะ อันนี้อะไร
สายม่านใต้
สายม่านใต้
ค่ะ เขากำลังจะฟื้นตัวแล้วนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นสีเขียวๆขึ้นมาคุม
จ้ะ อ๋อแล้วเขาก็ก็จะคุมแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ ลูกค้าค่ะอ่า
อืมอืม
เอฟ ซี ขาเล็บดำนิดนึงนะคะทำสวนค่ะ
<laughs> อ่าได้ เอฟ ซี ไม่ถืออยู่แล้วเรียวๆไป
<laughs> นี่ค่ะ เขาจะเดี๋ยวเขาจะคุมหมดนี้เลยค่ะ
อ่ะ จ้ะ
ค่ะ แต่ว่าตัวนี้ก็ติดจองหมดแล้วค่ะ ติดจองหมดแล้ว
อ๋อแล้วแล้วถ้าถ้าราคาถ้าราคาที่ลูก เอฟ ซี ส่วนแฟนฟินอยากได้ล่ะทีเนี้ย
อ่า อยู่ที่หัวละสามร้อยบาทค่ะ
สามร้อยบาทรวมยัง
ค่ะสามร้อยบาทสามร้อยไม่รวมส่งนะคะสายม่านใต้ค่ะ
รวม ไม่รวมส่งนะ อันนี้สายม่านใต้นะคะ
สายม่านใต้
นี่นะคะก็เขาก็จะมีฉีกๆหน่อยนึงเนาะจะต่างจากปีกผีเสื้ออย่างนี้นะ
ใช่ค่ะชายชายเขาจะต่างกันค่ะลูกค้าชายเขาจะต่างกันค่ะตัวนี้สายม่านใต้ชายเขาจะออกแข็งแข็งหน่อยนึงค่ะ
ชายต่างกันใช่ไหม อ่า ค่ะอ่ะ
แต่ปีกผีเสื้อเขาก็จะเหมือนผีเสื้อจริงๆเลยค่ะ
เนอะ
ค่ะ เหมือนเหมือนผีเสื้อเลยอะค่ะนี่ค่ะ
สำหรับสายเฟิร์นเอออ่านะเหมือนผีเสือเอาไปเอามา
เหมือนผีเสื้อ
เอาไปเอามาเหมือนผีเสือทุกคน
เอาไปเอามาเหมือนผีเสื้อ
<laughs> นี่นะ
ค่ะ
อ่ะเห็นมีมุมนู้นอีกนิดนึงปะไปตามเก็บมุมนู้นมาค่ะตรงนี้อีกมุมนึงมา
ค่ะ ค่ะ
สำหรับน้องเฟิร์นของเรา
อ่าเดี๋ยวนะคะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ในนามคิดสกูดค่ะ
จ้ะ คิดชะกูดอุจก้อยถืออุ้ยสวยสวยสวย
คิดสกูดแบบ สวยมากเลยค่ะสวยมากเลยค่ะนี่สวยมากเลยค่ะ
จ้ะ นี่นะ
สมบูรณ์มากเลยค่ะ คือเขากำลังฟื้นตัว
อืม
เขาน่าจะฟื้นตัวได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ
แต่ติดจองแล้วนะคะ
ติดจองแล้วใช่ไหม
ค่ะแฟนฟินมามาช้าค่ะแฟนฟินมาช้าค่ะ
แฟนฟินมาช้าไป เอาละค่ะอ่ะ
ค่ะ
ถ้าฟอร์มนี้เจ๊ก้อยขายให้เอฟ
ฟอร์มนี้ฟอร์มนี้ให้
ซี ที่เท่าไหร่
เอฟ ซี อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ
ห้าร้อยบาทรวมแล้วใช่ไหมรวมส่งนะคะ
ห้าร้อยบาท ไม่รวมค่ะ ไม่รวมค่ะ
ไม่รวมนะคะไม่รวมนะฟอร์มนี้ห้าร้อยนะ
ไม่รวม ค่ะ คิชกูฏค่อนข้างจะหายากนิดนึงค่ะมีมีว่างสองกระถางค่ะ
จ้ะ เนี่ยต้นสุดท้ายแล้วก็หมดแล้วอ่ะ
นี่ค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
อ่าอันนี้เหรออันนี้ก็คิดจะกูดเนาะ
ใช่ค่ะ คิชกูฏคิชกูฏแต่ว่าหาหาให้
อ๋อ
เอฟ ซี ไม่ได้นะคะ
จ้า
คิชกูฏ
เออ
เพราะว่าหมดแล้ว
ก็นี่ไงนี่นี่นี่
อ่ะอ่ะตัวนี้ผีเสื้อค่ะ
ผีเสื้อตะมุตะมิแบบนี้เองเลยค่ะทุกคนเนี่ยจะห่อไปให้แบบนี้เนาะ
ผีเสื้อค่ะผีเสื้อ ค่ะ คือเราไม่มีไม้ค่ะ
เจ๊ก้อยเฟิร์สนี่ต้องอยู่กับน้ำตลอดเวลาไหมหรือว่า
คือจริงๆที่ที่ร้านที่ร้านนะคะ
เลี้ยงยังไง
อ่า เป็นอยู่ใต้ร่มไม้
จ้า
แม่ค้าก็จะทำเป็นระบบพ่นหมอก
อ๋ออืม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 
พ่นหมอกค่ะ คือได้รับไอชื้นความชื้น
ค่ะ
แต่ไม่แฉะ
จ้า
แล้วก็คือข้อดีของการพ่นหมอกก็คือ คือ อ่า ดับความร้อนในอากาศ
อื
ค่ะ คือบางทีเราลดแต่น้ำอ่ะ
ม
มันไม่โอเค
ค่ะค่ะ
ต้นไม้ค่ะ เราต้องพ่นหมอกเพื่อดับความร้อนในอากาศ
อ่าอ่าเนาะ
ตัวนี้ก็คือสายม่านใต้
อันนี้สายมันตาย
สายม่านใต้ค่ะ สายม่านใต้
ห้อยอยู่นี่นะ
ค่ะตัวนี้นี่ค่ะ
นี่นะ อุ้ยสวย
อันนี้สมบูรณ์แล้ว อ่า น่าจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เออ จ้า
ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ค่ะ แต่ว่าติดจองแล้วค่ะเอฟซีค่ะ
ใช่ไหมติดจองเท่ากันกับอันนู้นหรือว่าเท่าไหร่ตัวนี้
ให้ ให้ ให้ลูกค้าราคาเดียวกันเลยค่ะ
นี่นะ
เพราะว่าลูกค้าเจ้าเดียวกันค่ะ ให้ราคาเดียวกัน
อ๋อราคาเท่ากัน
ส่วนตัวนี้มีจำนวนค่ะ มีจำนวน
เอออันนี้ก็สวยนะ
แต่ว่าอันนี้แม่ค้าเยอ่าเลือกเฉพาะสองหัวให้ลูกค้านะคะ แต่ว่ามันหมดแล้วเหลือแต่อันแบบหัวเดียว
ว้าว อันอันนี้ชื่ออะไร
อันนี้ อ่าได้มาในนามชายผ้าสีดาฮอลแลนด์
ชายผ้าสีดาฮอลแลนด์
แต่ว่าแม่ค้าไม่แน่ใจว่าใช่ไหมค่ะ
จ้า
ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
อืมอืม
มีจำนวนค่ะตัวนี้ถ้าถ้า
อุ้ยราคาดี
เอฟ ซี สนใจเดี๋ยวแม่ค้าหาให้ค่ะ
อืม จ้า
หรือลูกค้านำมาใส่ดินเผาค่ะ
นี่
ดินเผาแบบนี้ นี่ค่ะ
โอ้เป็นตาหักแท้ฮะ
จริงๆใส่ตั้งแต่ตรงนี้ยังไม่ไม่ขึ้นหัว
จ้า
ค่ะ
อ๋อแล้วพอใบใหม่เขาขึ้นมาเขาก็จะคุมแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเราไม่รู้ว่าเขาเรียกเป็นอะไรค่ะเพราะเราเราไม่ใช่อ่าคนที่สัมผัสเฟิร์น
อืม เนาะ
ค่ะ เราเราเป็นแม่ค้าที่สั่งมาอีกทีนึงค่ะ
จ้าจ้า
นี่สวยค่ะแล้วไม่ใส่ดินเผาแบบนี้ก็ได้นะคะ
เออนี่นะ นี่เท่าไรแบบเนี้ย
อันนี้อันนี้คือแม่ค้าได้มาเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ร้อยแปดสิบบาท
อ่ะ จ้า
แต่ว่าใส่ดินเผาก็คือส่งไม่ได้
ส่งไม่ได้แล้ว
จ้ะแต่ว่าพอดีลูกค้าจะมารับที่สวน
ก็เลยใส่ไว้รองี้เลย
ใช่ก็เลยใส่ไว้ให้ลูกค้าเลยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเราอยู่เราอยู่ในแหล่งเครื่องปั้นดินเผาค่ะ
จ้า อันนี้คือในนามชายผ้าสีดาฮอลแลนด์นะคะเออ
ใช่ค่ะ ได้มาในนามชายผ้าสีดาฮอลแลนด์ค่ะ
จ้าก็คือร้อยแปดสิบบาท
ค่ะร้อยแปดสิบบาททำไว้ให้ลูกค้าค่ะ
โอ้ยน่ารัก โอเค
ค่ะ เราอยู่ในแหล่งดินเผาเราก็เลยอยากทำเป็นตัวอย่างเผื่อลูกค้าท่านอื่นนำไป ดัดแปลงแบบเราอย่างเงี้ยค่ะ
จ้า จ้าสำหรับ อี พี นี้เนาะก็ได้ รู้จักกับเฟิร์นได้เยอะขึ้นเนาะรู้จักวิธีการเลี้ยงจากเจ๊ก้อยนะคะใครสนใจต้นไหนก็ติดต่อเจ๊ก้อยดูเผื่อมีจำนวนก็คือจะได้หาให้ได้เนาะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝนฝากเบอร์โทรไว้ข้างล่างคลิปติดต่อเจ๊ก้อยในนามใบละพันการ์เด้นได้เลยนะจ๊ะขอบคุณเจ๊ก้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อี พี นี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ